ชิมรสแล้วมันก็ถือว่าพอดีแล้วครับใส่หอมเลยครับ โอ้ลมครับ ครับ
เข้ามาแล้วครับ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามช่องน้องชายของผมด้วย ช่องจิมมี่พังโคนจวดเดอะซีรีส์ และผมขอความกรุณาคอมเมนต์โดยสุภาพด้วยนะครับ ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ผมให้เกียรติท่าน ท่านให้เกียรติผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับกับ
สวัสดีจ้า
คุณแม่ผมครับ อันนี้แม่วันครับ แม่ของผมเองครับมื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ด เมนูนะครับ ข้าวปุ้นน้ำลาวหรือว่าฮ้องว่าหยังขนมจีนน้ำยาป่าบ่แม่แม่นบ่
อืม
อันน้ำยาป่านะครับ มาเบิ่งกันว่ามีอิหยังแหน่ ที่สิใช้เฮ็ดข้าวปุ้นในเมนูนี้นะครับ เดี๋ยว แม่ผมสิบอกว่าเฮ็ดแนวใดแหน่ครับ แบบแคนๆข้นๆเด็ดๆเลยครับมื้อนี้ครับ ไปชมกันครับนี่ครับอันแรกเฮาก็ ตั้งหม้อเนาะใส่น้ำแม่มีหยังแน่นี่
กระชาย
มีกระชาย
ขิง
ขิง
หอมแดง
หอมแดงนะครับ
ตะไคร้
ตะไคร้นะครับ
ต้ม
เป็น
มันเดือดก่อนจะใส่ปลา
น้ำซุปนะครับน้ำต้มซุปนะครับ ปึ๊บนี่ก็มี ปลาโอ้สองตัวเลยบ่นี่
อืม
แบบแข็งๆเลยนะครับน้ำเนี่ยแบบข้นๆเลยนะครับเด็ดๆสูตรเด็ดเลยนะครับ ปลานิลสองตัว สองตัวใหญ่เลยนะครับใหญ่กว่าฝ่ามือผมอีกนะครับ แล้วก็อันนี้ผักที่เราสิมากินนะครับ มีต้นหอมนะครับ มีสะระแหน่นะครับ มีผักชีลาวนะครับ อันนี้
อีตู
ผักอีตูใบแมงลักภาษากลาง นี่นะครับ ขั้นตอนการปรุงน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจังเบิ่งอีกเป็นขั้นตอนต่อไปนะครับ ต้มน้ำเดือดแล้วจังเอาปลาลงครับ
ต้มปลาใส่ปลาแดก
ต้มปลาแล้วก็ใส่ปลาแดกโอเคครับน้ำเดือดแล้วครับ อันนี้ก็ เสียวปลาลงนะครับ ก็ดีแม่นะมัน แบบเขียนได้ด้วยบัดนี้ นี่ครับ ปลาลงไปแล้วครับ เจ๋วเจ๋วเจ๋ว ครับนี่เขาก็จะใส่ปลาแดกครับ นัวแน่นอนครับนี่ โอ้ นะครับเน้นๆนัวๆ ใส่พริกลงไปพร้อมครับ
ตำใส่ก่อนแล้วก็ใส่พริกเลย
นะครับ ปลาเฮาสุกแล้วครับเฮาก็สิตักปลา ขึ้นมาแกะเอาเฉพาะเนื้อของปลานะครับ เราจะไปแกะนะครับ แกะเอาแต่เนื้อปลาครับ หนังก็บอกว่าไง
อืม
หนังก็บอกครับเบาหนังเบากลาง เนื้อปลาเน้นๆครับ โอ้ พุงมัน ครับแกะจนเบิดนี่นะครับ ที่เราต้มไป ยังอีกตัวหนึ่งครับ โอ้ เอาแบบแคนๆข้นๆนะครับพี่น้องนี่ เน้นๆครับ โอเคครับเสร็จแล้วครับนี่เราแกะเนื้อปลาเสร็จแล้วครับทั้งสองตัวนะครับนี่ เหลือแต่กลางครับ เอาแต่เนื้อมาครับเราจะเอา ปลาไปตำนะครับต่อไปนะครับเอาก็เสียวนี่เตรียมโคกกับสากไว้ละแม่ผมเตรียมไว้ กำลังตักเอาเครื่องครับเครื่องที่ต้มตอนแรกครับ เครื่องแน่นๆ
เรื่องแล้วนี่มาเอาไปตำด้วย
เอาตำเครื่อง นี่ ให้ละเอียดพอสมควรแล้วนะครับ ก็บ่ต้องละเอียดหลายครับเราก็จะเอาปลามาใส่ครับ เนื้อปลาที่เราแกะไว้ เอามาตำใส่กันครับ นี่ครับ น้ำจะตำน้ำก็สิกระเด็นพร้อม เอาไปเฮ็ดหยังแม่บัดนี้เอาไป
ใส่หม้อแล้ว
ลงหม้อคือเก่าบ่
หม้อเก่าแล้ว ปรุงรสเลย
ใกล้แล้วแล้วตัวนี้
อืม
เฮ็ดบ่ยากนะครับพี่น้อง เอาไปเฮ็ดกินได้นะครับเด้อนี่ ใครเห็นทุกขั้นตอนเลยครับ เอาไปเฮ็ดกินอยู่บ้าน แซ่บๆนัวๆครับ พอบ่แม่ มันเป็นตอนเป็นตอนนี่เนาะมันจังได้กินเนื้อปลา เอามาลงหม้อเก่าครับหม้อนี่ เข้มข้นแน่นอนครับ
จอบร้อย อืม
ครับน้ำเริ่มเดือดแล้วเราก็สิปรุงครับเราใส่ ต้นหอมเนาะต้นหอมลงไปแล้วก็พริก ตามใจชอบนะครับแล้วก็เกลือนะครับ เพิ่มความนัวอีกนะครับ นี่ครับผงนัวครับขาดบ่ได้ครับ ชูรสนะครับ นี่แต่เนื้อปลา ข้นแห้ง เราปรุงอย่างอีกบ่แม่น
บ่ ถ้ามันเดือดนะ
แล้วล่ะบ่นี่ โอ้ถ้ามันเดือดถ้าเดือดถ้าพริกสุกครับ ยามเราไปกินเราจั่งปรุงเพิ่มว่าเรามักเผ็ดบ่มัก เค็มบ่หรือแนวใดครับ ใส่หอมนะครับ คือแบบว่า เสร็จแล้วเราใส่หอมลงไปนะครับ ชิมรสแล้วมันก็ถือว่าพอดีแล้วครับใส่หอมเลยครับ รอเดือดแล้วก็ปิดแก๊สบ่ครับเนี่ย
อืม
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปชิมกันนะครับ เสร็จแล้วครับนี่ น้ำขนมจีนน้ำยาป่านะครับหรือว่าข้าวปุ้นน้ำลาว บ้านเฮาครับ ผักกระไรครับ เดี๋ยวไปชิมกันครับ นะครับ เอาสิ ใส่ผักก่อน ผักหลายครับ อะไรเนี่ยใบมิ้น โอ้ อีตู ชีหอมผักชีลาว การแข็งๆมันกินบ่ได้ครับ ซิมนะครับ ซิมมากัน ซีหัวโลดนี่ เบื้องน้ำครับ คุณนี่ครับ ข้นๆนะครับนี่ มาเลยครับพี่น้องแซ่บๆ เอาแบบ ชุ่มๆ นี่ใช่ไหม ครับ มา ชิมกัน นัวกำลังดี เดี๋ยวใส่ ปลาเพิ่มนิดนึงครับ มาละ กับ พริกป่นนะครับนี่ขาดบ่ได้เลยพริกป่น โอ้ลมครับ คุณครับ ลมไหล นี่ เบิ่งครับ มาครับ โอ้สี จัดจาน คำแรกครับ แซ่บครับ หอมผักชีลาว อีกตัว งามแบบ เข้มข้นแห้ง ผมบอกแม่ผมว่าอยากกินน้ำข้าวปุ้นน้ำลาวแม่เอา น้ำแบบแข็งๆแม่ผมจัดให้เลยครับ ปลาสองตัว สะใจ ข้นแข็งนัวเผ็ดพร้อม โอ้ เสียงรถดังนะครับ นั่งกินอยู่หน้าเฮือนครับเฮือนผม คนเที่ยวดูครับ โอ้ย สะใจ ไม่กินโดนหรอครับพี่น้อง พอดีอยู่บ้านได้กินเบิดครับกับข้าวลาวแม่ผมเฮ็ดให้กิน งามข้นๆ แซ่บ แซ่บอีหลี ไปเฮ็ดกินเยอะพี่น้อง เฮ็ดบ่ยากครับ เฮ็ดง่ายๆจากที่ผมเบิ่งแม่ผมเฮ็ดบ่ยาก โอ้รสกระไรครับ ฟินอีกแล้ว เมนูนี้ ลงทุนบ่หลายครับเมนูนี้ครับ ประมาณ100กว่าบาท ถึง200เพื่อได้กินแบบเบิดบ้านเบิดเฮือนนะครับ หา6คนอิ่มสบายครับ เนื้อหน่อย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเด้อ อยากให้ผม เฮ็ดคลิปหยังเฮ็ดอาหารหยังอาหารอีสาน แบบบ้านๆก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้นะครับ ที่สำคัญขอบคุณแม่ผมพร้อม ที่เฮ็ดข้าวปุ้นน้ำลาว แซ่บๆในมื้อนี้ให้กิน มาละ ทั้งเหงื่อทั้ง จมูกมาแล้ว เผ็ดครับใส่พริกหลายไปหน่อยนึง แต่ว่าแซ่บ เอาครับคำสุดท้ายนะครับเด้อ น้ำนัว กดน้ำก่อน สุดใจหลาย น้ำเย็นๆครับ ใส่กระป๋องเย็นๆไป กระป๋องนมตามมีสมัยเก่าครับนี่เงินผมกินไปนะครับ มันจังเย็น ไปแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นั่นนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณ น้ำลาวครับ ไปครับ